ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้สบายๆครับผมได้ปะทะกับพี่หน่อยอย่างถูลู่ถูกัง
อืม ทูรู้ถูกกัน
อืม
ใช่ใช่ต้องมีการ
อืม
สบถด่าว่ากันก็ยากหน่อยครับผม
เวลาที่พ่อกับพี่หน่อยทะเลาะกันในเรื่องอ่ะแล้วแบบเขาตีกันอ่ะสนุกมากคือเพราะว่าสุดมากทั้งคู่เลยอ่ะ
คือเล่นไปก็มันฝืนเพราะสนิทกับพี่หน่อยอยู่ไงก็ไปเห็นหน้าแล้วก็แบบว่ามัน เล่นกันลำบากหน่อยมันสนิทกันนะครับ
<laughs> แต่อันนี้มันต้องเกลียดขี้หน้ากันเนาะอืม
ใช่แล้วเกลียดขี้หน้ากันเลยแต่สนุกครับสนุกทุกฉากที่ได้เข้ามาทำงานเรื่องสะใภ้สายสตรองเลย
อืม อืม อา
ทางฝั่งพ่อเองวันไหนที่พ่อมีฉากที่เข้าเล่นก็สนุกทุกฉากเลยหนูเองก็สนุกทุกฉากเลยเหมือนกัน
อืม
สนุกค่ะ
ใช่
ชอบเล่นกอล์ฟพ่อก็แบบ
ฮะ
เวลาพ่อแบบทำท่าอะไรก็จะทำตาม <laughs> อยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่รู้เลยดิเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะ
อา
จริงๆอ่ะพ่อเขาตีกับมาดามมาตั้งนานนมมากแล้วคือตั้งแต่เปิดเรื่องตั้งแต่ก่อนเปิดเรื่องอีกคือตอนพี่สาวเรามาแต่งงานเข้าบ้านนี้ก็คือพ่อก็คือไม่ได้ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วอันเนี้ย
ตั้งแต่เปิดเรื่องเลย ใช่ ไม่พอใจอยู่แล้วใช่ใช่
sequence เนี้ยพ่อเขาก็ทำเพื่อเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราโดนรังแกอยู่เขาก็มาช่วยเราค่ะ
อืม อืมฮึแต่
อืม
อืม
เรื่องราวมันจะเป็นไงโดนกล่าวหาว่าทำอะไรมาติดตามกันให้ได้นะครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะ
ครับ